สวัสดีครับ MU9 Channel นะครับ เราจะไปไหนกันต่อนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้อยู่ท้ายรถลุงพลนะครับ เดี๋ยวตามลุงพลไปนะครับ จะไปไหนกันต่อ บ่าย 3 กว่าแล้วครับ ตอนนี้บ่าย 3 จะครึ่งแล้ว มารอลุ้นกันนะครับ ว่าทีมงานลุงพลจะไปไหนกันต่อนะครับ หลังจากที่มาจากพระธาตุนาดูนนะครับ เมื่อกี้ อยู่นั่นประมาณสัก 2 ชั่วโมงครับ ตั้งแต่เที่ยงเกือบเที่ยงครับ ถึงบ่าย 2 เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆนะครับ ว่าถึงไหนกันแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไปไหนกันต่อรอลุ้นกันนะครับ อ้าว เขียวแล้วลุง ไปเป็นลุง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกนะครับ ว่าเราจะไปไหนกัน